สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรานะครับในการแถลงข่าวประจำเดือนนะครับของโฆษกกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ผมดาบดวงฤทธิ์นะครับโฆษกกระทรวงอวครับ
อาจารย์แอมณัฐฐาค่ะ ทีมโฆษกกระทรวงอวค่ะ
อาจารย์อีกณัฐวรินทร์ทีมโฆษกกระทรวงอวค่ะ
พลิ้ว อรฉัตร เลาหพล ทีมโฆษกกระทรวงอวค่ะ
เดือนนี้นะก็เป็น
เป็นเดือนแห่งการ celebrate
เดือนแห่ง ถูกต้องนะครับ
<laughs>
เรามาดูกันว่ากระทรวงอวของเราเนี่ยนะครับมีอะไรดีๆมาให้กับสมาชิกในกระทรวง
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรดีๆมาให้กับทางประชาชนบ้าง
ค่ะ
นะครับ มาที่เรื่องแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นอวพารับส่วนลดเป็นการร่วมมือกัน
ค่ะ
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 นะครับ ระหว่างภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชน ไม่ว่าจะเป็นสินค้าบริการนะครับ หรือว่าไปดูหนังทั้งช็อปทั้งใช้ได้เลยนะครับเราร่วมมือกันนะครับ
ร้านค้า ค่ะ
แล้วก็ให้ส่วนลดสำหรับสมาชิกของกระทรวงอวเรา ตั้งแต่พี่ๆข้าราชการ เจ้า
ค่ะ
อืม
หน้าที่
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์มหาวิทยาลัย
ค่ะ
ว้าว
น้องๆนักศึกษาทุกคน
โอ้ยตายแล้วน้องๆดีใจแน่เลยอะ
สมมติไปทานข้าวเนี่ย
ดีใจ
อ่า
เราสามารถโชว์บัตรนักศึกษาได้เลย
อ่
โอ้ย
อวรับ
า
ดี
ส่วนลดทันทีไปในแต่ละที่ก็จะมีป้ายอวพารับส่วนลดอยู่
อ่า
ในบริษัทห้างร้านที่ทำความร่วมมือกับเรา
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังจะเป็นในเรื่องของการเปิดให้เข้าชม
ค่ะ
สถานที่ต่างๆของกระทรวงฟรีนะครับ เช่น
อืม
พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์
พิพิธภัณฑ์ใช่
ค่ะรายละเอียดเนี่ยเราจะมีขึ้นที่เพจของกระทรวงถูกไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ก็ไปติดตามได้ที่เพจกระทรวงเลยค่ะ
ต่อมาครับใกล้ถึงวัน ที่ 5 ธันวาวันพ่อแห่งชาติ
อา ค่ะใช่
ค่ะ
นะครับท่านรัฐมนตรีแล้วก็ผู้บริหารกระทรวงนะครับ ท่านก็จะส่งความสุขให้พวกเราทุกคนด้วยเสียงดนตรีครับ เป็นงานปล่อยของเลยทั่วประเทศ
อืม
อืม
เรามาดูที่กรุงเทพกันก่อนจาก3ที่ครับ
โอ
อืม
เริ่มจากพารากอนก่อน
้
แล้วก็ไปไอคอน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปเซ็นทรัลเวิลด์เราให้น้องๆออกมาส่งความสุขนะครับ
อืม
อืม
ด้วยดนตรีให้กับประชาชนทุกคนตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมเป็นต้นไปครับ
แล้วก็มาต่อกันที่ข่าวดีอีกข่าวหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าครม.ให้การสนับสนุนในเรื่องการวิจัยวัคซีนโควิดค่ะ จุฬาโควิด -19 และวัคซีนใบยาที่ผลิตโดยคนไทย ที่สามารถผลิตวัคซีนโควิด -19 ได้ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ และสามารถฉีดกระตุ้นภูมิให้ประชาชนคนไทยได้อย่างน้อย 60 ล้านโดสต่อปี
อา
นี่ไทยทำไทยใช้ค่ะ
มาต่อด้วยเรื่องของความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะ โดยล่าสุดค่ะครม.เห็นชอบร่างบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือในโครงการภายใต้กองทุนพิเศษแม่โขงล้านช้างประจำปี 2564 ค่ะ แล้วก็ร่วมกันนะคะ ระหว่างกระทรวงของเราค่ะ กระทรวงอวกับสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์ค่ะ เพื่อกำหนดแนวทางในการบริหารจัดการโครงการภายใต้กองทุนที่ชื่อว่ากองทุนพิเศษแม่โขงล้านช้างนะคะ ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็นำไปสู่การสร้างชุมชนแห่งการแบ่งปัน เพื่อให้เกิดสันติภาพและความมั่งคั่งในอนาคต ซึ่งโครงการนะคะมีทั้งหมด 7 โครงการด้วยกันที่ส่งเสริมในครั้งนี้นะคะ ประกอบไปด้วยโครงการแนวทางใหม่เพื่อการเลี้ยงสัตว์น้ำอย่างยั่งยืนในสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงนะคะ โครงการควบคุมความเสี่ยงด้านความปลอดภัยและความมั่นคงด้านอาหาร ด้วยการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เหมาะสมกับวิถีชีวิตชุมชนใหม่นะคะ โครงการยกระดับการเลี้ยงผึ้งของเกษตรกรค่ะ แล้วก็โครงการนะคะสำรวจสุขภาพแมลงผสมเกสรเพื่อความมั่นคงทางด้านอาหารเป็นต้น เป็นโครงการที่มีการสำรวจวิจัยแล้วว่าในท้องถิ่นนั้นๆเนี่ยควรจะสนับสนุนในเรื่องอะไรบ้างค่ะพี่แอมพี่ดาบ
ข่าวต่อไปนะคะ เป็นเรื่องความสำเร็จของผลงานวิจัย โครงการพัฒนาขีดความสามารถทางเทคโนโลยี และวิจัยของภาคเอกชน โดยบริษัท JW Herbal จำกัดค่ะ ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายอาหารเสริมและยาสมุนไพร ร่วมกับอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พัฒนาสารสกัดจากสมุนไพรไทย 3 ชนิด คือ ขิง พุทราจีน และเห็ดหูหนูดำ มีคุณสมบัติเด่นช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรง ลดการอักเสบ และสามารถลดภาวะความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมอง พร้อมจดสิทธิบัตรต่อยอดสู่ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพภายใต้แบรนด์ VFlow นับเป็นโครงการหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมนักวิจัยจากรั้วมหาวิทยาลัยดำเนินงานวิจัยเพื่อต่อยอดสู่เชิงพาณิชย์ โดยมีอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นผู้สนับสนุนและผลักดันให้เกิดขึ้นค่ะ
มาที่ข่าวต่อไปกันเลยค่ะ ท่านรัฐมนตรีอเนกนะคะ เผยแนวคิดตั้งวิทยาสถานเป็นแซนด์บ็อกซ์ทางวิทยาศาสตร์ เรียนป.โท ป.เอกแบบที่ไม่ต้องเป็นทางการในวิชาใหม่ๆ อย่างเทคโนโลยีอวกาศเฟ้นหาช้างเผือกในป่าลึกค่ะ เพื่อที่จะพัฒนาเป็นอีลิกสร้างแรงบันดาลใจ ดังนั้นค่ะ เราก็เลยมีการจัดหาทุนนะคะ โดยทุนวิจัยนี้นะคะ เราจะค้นหานักวิทยาศาสตร์นะคะ ที่เก่งในแต่ละด้านนะคะ และทางด้านงานวิจัยนวัตกรรมในศาสตร์ต่างๆ เพื่อไปพัฒนาบ้านเมืองตามทิศทางที่ต้องการ หัวใจสำคัญคือในปีพ.ศ. 2580 ไทยต้องก้าวสู่ประเทศที่พัฒนาแล้วให้ได้ ดังนั้นนะคะ แต่ละ PMU ต้องคิดว่าจะทำอย่างไรเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายที่วางเอาไว้ค่ะ
ตอนนี้โลกมันหมุนเร็วมาก
ค่ะ
บางทีหลักสูตรอาจจะไม่ทันการทำมาหากินของเรานะ
ใช่
ค่ะ
ครับ เพราะนั้นตรงนี้แหละท่านรัฐมนตรีอเนกก็เลยดูว่า
ค่ะ
Sandbox ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่มาช่วยในเรื่องนี้ได้ครับ
ข่าวต่อไปนะคะ ข่าวนี้ค่ะอีกชอบมากค่ะพี่แอมค่ะ เป็นข่าวเกี่ยวกับมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2564 ค่ะ มีครอบครัวครูบาอาจารย์ โอ้โห เด็กๆเต็มงานไปหมดเลยนะคะ เรียกว่าไฮไลท์ของมันนะคะ มีกระดูกของวาฬบูด้านะคะ ที่ชื่อว่าแม่จ๊ะเอ๋ เป็นอดีตปลาวาฬบูด้าที่เคยอาศัยอยู่ในน่านน้ำในประเทศไทย เขาได้รวบรวมกระดูกของแม่จ๊ะเอ๋เกือบประมาณสัก 120 ชิ้นค่ะ มาต่อเข้ากันใหม่แล้วก็มาวางโชว์ให้ทุกคนที่ไปงานเนี่ยได้ดู นอกจากนั้นค่ะเด็กๆพลาดไม่ได้ค่ะ มีต้นขาของเขาเรียกต้นขากระดูกของไดโนเสาร์ค่ะ ในประเทศไทยนะคะ เป็นเขาเรียกว่าโซโรพอดค่ะ ที่พบในประเทศไทย ซึ่งน่าไปดูมาก ต้องถามพี่แอม พี่แอมไปที่งานนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เอางี้อาจารย์อีกพูดมาทั้งหมดเนี่ยไปมายัง
ยังไม่ได้ไปค่ะ
<laughs>
ในงานเนี่ยแบบเรียกได้ว่าลูกเด็กเล็กแดงพากันไปหิ้วของกลับบ้านเพียบ ทุกบูธมีแจกของหมด เราก็มีให้เด็กๆได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์ได้เรียนรู้แบบอุ้ยหลายอย่างมากแล้วถือว่าเป็นงานใหญ่แห่งปีของกระทรวงเลยนะคะ
ใช่
มาปิดท้ายที่โครงการดีๆจาก TED Fund กันค่ะ โดย TED Fund จับมือเครือข่ายร่วมพัฒนาผู้ประกอบการ หรือ TED Fellow หนุนสตาร์ทอัพผ่านโครงการยุววิสาหกิจเริ่มต้น TED Youth Startup กองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรม กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ได้จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม กับเครือข่ายร่วมพัฒนาผู้ประกอบการจำนวน 34 หน่วยงานทั่วประเทศ โดยได้รับเกียรติจากปลัดกระทรวงอว เป็นประธานในพิธี เพื่อส่งเสริมและพัฒนาเยาวชนสู่การเป็นผู้ประกอบการวิสาหกิจเริ่มต้น และสนับสนุนสถาบันการศึกษา สู่การเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการประกอบการ และเพื่อกระจายโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนตามนโยบายกระทรวงอว ค่ะ
สิ่งที่สำคัญตามนโยบายเราเนี่ยเราต้องการผลักดันขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้วก็
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
ช่วยสตาร์ทอัพแล้วก็พัฒนาเขาให้แข็งแกร่งแข็งแรงยิ่งขึ้นและแต่ละชุมชน
ใช่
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 เราไม่ใช่แค่ เป็นมหาวิทยาลัยนะครับแต่เราเป็นมหาวิทยาลัยของชุมชนเ
ใช่ค่ะ ใช
ใช่
ป็นม่หาวิทยาลัยของสังคม
ใช่ค่ะ
ใช่ เพราะนั้นคือเรากระจายไปหมดอะในชุมชนเล็กๆเขามีแบบองค์ความรู้เยอะมากนะ
ใช่
อือฮึ
คะแต่เราพัฒนาองค์ความรู้นั้นแล้วผลักดันขึ้นมาให้ใหญ่ขึ้นดีขึ้นแล้ว
ใช่
ใช่ใช่
ก็ได้รับเงินมากขึ้นมุ่งเน้นสำคัญในเรื่องการขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างแท้จริงค่ะ
แต่อย่างนี้อาจารย์อีก
ค่ะ
เบรกสองเนี่ยมีคนหนีเที่ยว <coughs> คือแล้วแบบไม่นัดเพื่อนเลยครับ
ไม่ได้ชวนพิวด้วย
ไม่
อ้าว
นะ
ได้ชวนไม่ได้
พิว
เขาไม่
ชวนผม
อ้าว
ชวน
ด้วย
เดี๋ยวนี้พิวร้ายนะเรา
เออใช่ไม่ได้ชวนผมด้วย
ไม่ชวน
ค่ะ
เบรกสองไปไหนสารภาพมาซะ
เลยอ่ะ
คุณไป
ไป
ดี
ไหนมาคะอาจารย์แอ
กับใครอ่ะ
ๆอาจารย์แอมเป็นยังไงอาจารย์แอมเบรก
มค่ะ
คือเบรก2นะคะเดี๋ยวเราจะไป
สอง
เยี่ยมชมมหกรรมวิทยาศาสตร์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานะคะว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ได้เจออะไรบ้างแล้วใหญ่แค่ไหนเป็นยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ ในวันที่ 18 สิงหาคมนะคะของทุกปีเราถือว่าเป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติค่ะซึ่งเราได้จัดงานนะคะยิ่งใหญ่ทุกปีเพื่อเทิดพระเกียรติพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ของประเทศไทยเราค่ะและเป็นแบบนี้นะคะทุกปีเลยและงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติปี 2564 นี้จะเป็นอย่างไรมีไฮไลท์อะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เขาให้เราสแกน QR code นะคะ ได้แล้วนะ เพราะว่าอยู่เห็นเปล่า ขอทราบความเป็นไปเป็นมาของน้องคนนี้หน่อยค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นปลาวาฬบูด้าครับปลาวาฬบูด้าปลาวาฬที่พบในน่านน้ำของประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าแม่จ๊ะเอ๋เป็นส่วนหนึ่งในการจัดแสดงเกี่ยวกับเรื่องของโครงกระดูกนะครับ
อ่า
เป็นนิทรรศการ skeleton
อ่า
นะครับ ก็คือจัดแสดงเรื่องโครงกระดูกค้ำจุนร่างกายของสิ่งมีชีวิต ทางที่มีกระดูกสันหลัง ก็คือพวกเราสัตว์แมมมอนทั้งหลาย แล้วก็ที่ไม่มีกระดูกสันหลังก็ปูหอยอะไรพวกนี้ครับ
อ่า อ่า อ๋อ
ซึ่งเนี่ยข้างล่างนี้เห็นไหมครับเราจำลองหาดทรายมา เป็นโครงร่างของสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง ปูปลาหมึกนะครับเม่นทะเล
หมึกกล้วยคือ มัน
ใช่ครับก็คือมันเป็นแกนอยู่ข้างในตัว แต่ว่าไม่นับว่าเป็นกระดูกสันหลัง
อ่า อ๋อ
ก็คือเป็นโครงร่างเฉยๆครับ ก็จะมีกระดูกนะครับที่เป็นของสัตว์ต่างๆ อันนี้เป็นโลมานะครับ โลมาก็คือ คล้ายๆกับแม่จ๊ะเอ๋แหละแต่เป็นโลมาตัวเล็กนะครับ
อ๋อ
มี วัวนะครับนกกระจอกเทศหมาหมู นะครับ แล้วตรงนู้นก็จะเป็นควายนะครับ
อ๋อ
ควายนอกเหนือจากไอ้โครงกระดูกแล้ว เราก็จะมีที่มาเหมือนกันว่าตั้งแต่เราเป็นปลาเนี่ย
อืม
เรามามีกระดูกระยางได้ยังไงอะไรแบบนี้ก็จะอยู่ใน panel ทางฝั่งกำแพงฝั่งนู้น
อื ม อืม
นะครับ เป็นเนื้อละเรื่องราวดีกว่าเป็นเรื่องราว
อ้าวทำไมเรามาเป็นปลาเรามาจากลิงไม่ใช่เหรอ
เรามาจากลิงมาจากปลาก่อนครับ
อ๋อเหรอ
จากสัตว์น้ำขึ้นมาเป็นสัตว์น้ำชั้นบก เป็นเรปไทล์แล้วก็เป็นแมมมอนครับ อันนี้เป็นกระดูกไดโนเสาร์
อ่า
นะครับ อันนี้คือกระดูกต้นขา
คือส่วน คอเอาขาเหรอ
กระดูกต้นขา กระดูกต้นขาในช่วงนี้ถ้าเกิดเป็นของมนุษย์ก็เป็นอันนี้
โอ้โหตายแล
ครับ แต่อันนี้เป็นของไดโนเสาร์
้ว ตายแล้ว
ก็เนี่ยครับ กระดูกต้นขาผมอันแค่นี้
โอ้ตายแล้ว
อันนี้คือกระดูกต้นขาไดโนเสาร์ อันนี้กระดูกคอ
อืม
แต่เป็นของยีราฟ
อืม
เป็นของยีราฟ
คือจะเท่ากับหน้าอกเราอยู่แล้วอะความยาวเท่าซี่โครงหน้าอกเลยอะ
ครับ อันนี้ครับที่บอกว่าในกระดูกแต่ละส่วนของร่างกายที่จะมีชื่อเรียกต่างๆ นะครับ
อืม
อย่างเช่นกระดูกสะบ้า คือลักษณะมันเหมือนกับลูกสะบ้า ลูกสะบ้าที่เขาใช้เล่นกันนะครับ เป็นกระดูกบริเวณข้อต่อที่รองระหว่างกระดูกต้นขากระดูกหน้าแข้งนะครับแล้วก็กระดูกก้นกบกระดูกก้นกบ
ก้นกระโดดล่างอืม เหมือนกบยังไงเหรอคะ
ใช่ครับ ที่เหมือนกบเพราะว่านี่กระดูกชิ้นนี้แหละครับ มันเหมือนกับด้านหลังของกบ ด้านหลังที่โค้งลงของกบเนี่ยครับ
อ๋อคือ
ก้นมันอะ
ก้นกบเลยจริงๆ
ใช่ครับ ครับผม อันนี้คือให้ดูความแตกต่างของกระดูกผู้ชายกับผู้หญิงนั่นแหละครับนะครับ
มันต่างกันไหมคะ
ต่างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เชิงกรานนะครับของผู้หญิงเนี่ยถึงแม้ว่าตัว โครงของอาจารย์หญิงเนี่ยจะเล็กกว่าอาจารย์ชายนะสัดส่วนเล็กกว่าแต่ความกว้างของ
อืม
เชิงกราน นั่น แทบเท่ากันเลย
อืม
แสดงว่าในอัตราในความสูงที่เท่ากันเนี่ยมนุษย์ผู้หญิงเนี่ยจะมีโครงกระดูกที่มีเชิงกรานผายกว่าซึ่งก็แน่นอนในโซนนี้จะเป็นโซน
เอาไว้คลอดลูก
ที่บอกว่า เราใช้ประโยชน์จากกระดูกได้ยังไงการสร้างบ้านโดยใช้กระดูกแมมมอสอันนี้เราจำลองกระดูกแมมมอสมาปีกของนกที่เราจำลองนะครับเลียนแบบมาใช้ในการทำปีกเครื่องบินเพื่อให้มันมีแรงยกลอยตัว
บินได้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
เหมือนในหนังเลยอ่ะ อันนี้คือ
แคปซูลมนุษย์ครับเอาไว้จำศีลครับในกรณีที่เดินทางไปอีกดาวหนึ่งที่มันต้องใช้ระยะเวลาทางเดินทาง
เฮ้ยเหมือนในหนังเลยใช่ไหมในวันหนึ่งถ้าเราจะต้องย้ายดวงดาวฮอลลีวูดสร้างเรื่องจริงเกิดขึ้น
อันนี้คือการจำลองหลุมดำอะค่ะ คือเหมือนตัวเราเป็นหลุมดำถ้าเราหนักเขาก็จะดูดโลกดูดอะไรข้างๆเข้าไป
อุ้ย ตกใจคืออะไรอ่ะ
การที่เป็นหลุมดำก็คือมันจะทำให้สเปซบุบลงไปเป็นหลุมอะค่ะ และดาวที่อยู่ข้างๆเขาก็จะลงไปในหลุมนั้น
งั้นเราเป็นหลุมขาวแทนละกันปะ
3 ปอเนี่ยอนาคตเนี่ยครับเราเนี่ยไม่นำไปใช้นะครับ อาจจะเป็นเหมือนตัวอย่างนี้นะครับ
อืม
ประมาณนี้ครับผมนี่คือไฮไลท์ของตรงนี้เลย ผมจะให้คนมามุงเยอะๆ
อ๋อ
แล้วจะจดจำเพราะพอเด็กตกใจจะจดจำและนำไปใช้ครับผม
เขาบอกเราว่าเราจะต้องมีทั้งหมด 3 ปอนะคะ เพื่อที่ในอนาคตจะได้ไม่เป็นแบบนั้น ปอแรกก็คือปอปรับพฤติกรรมนะคะ ด้วยการสวมหน้ากากก่อนออกจากบ้าน ปอที่2นะคะก็คือการเปลี่ยนสุขภาวะจากเดิมที่ออกกำลังกายกลางแจ้งก็ต้องมาเปลี่ยนออกกำลังกายในร่ม แล้วก็ไม่สูบบุหรี่นะคะ สุดท้ายปอที่3ป้องกันในที่นี้คือป้องกันสาเหตุการเกิดฝุ่น เราช่วยโลกได้ด้วยการใช้ขนส่งสาธารณะปลูกต้นไม้แล้วก็ปิดประตูหน้าต่างในวันที่ค่าฝุ่นสูงนะคะ เพราะฉะนั้น3ปอของเราคือปรับเปลี่ยนแล้วก็ป้องกันนั่นเองค่ะ
อืม โปเกมอนค่ะ เป็นตัวเหมือนโปเกมอนค่ะ เป็นอีกดาวหนึ่งอุ้ยนี่ก็เป็นสัตว์อีกอันหนึ่งเหรอ นี่ก็เป็นค่ะมีมันจะสั่นปะ เริ่มหวาดระแวง <laughs> กับของ ในที่ exhibition นะคะ และนี่แหละค่ะคือบรรยากาศภายในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติของปี 2564 ตื่นตาตื่นใจมากค่ะ อย่าพลาดนะคะ แอมบอกได้เลยว่ามาที่นี่แล้วคุณจะพบกับ inspiration ในชีวิต และวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจในอนาคตค่ะ ไม่อยากกลับเลย
ชอบอะสิ
ชอบมากชอบมาก
ถ้างานอย่างเงี้ยอาจารย์แอมเขาชอบ
อยากจะไปแย่งเด็กเล่นด้วยนะ
ใจเย็นอาจารย์แอมใจเย็น
มันไม่รู้สึกเหมือนไปแบบสมัยก่อนที่เราไปเขาเรียกอะไรสัปดาห์วิทย์อะ
ค่ะ
มันยังรู้
ทัศนศึกษา
<laughs> ศึกษา
โรงเรียนพาไป
ยังอยากกลับบ้าน <laughs> แต่อันเนี้ยแบบต้องยอมรับว่าจัดดีมากค่ะ
ค่ะ
จากนี้นะครับเราก็จะพบกันใหม่ในปีหน้า
ปีหน้าเลยเหรอคะ
ไม่ใช่ เดือนหน้าครับเดือนหน้าแต่จริงๆก็คือปีหน้าเพราะอันนี้เป็นเทปสุดท้ายของปีแล้ว
ค่ะใช่ค่ะ ของปีแล้วใช่ค่ะ
ใช่แล้วนะครับก็พบกันใหม่นะครับกับรายการโฆษกกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมในปีหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ
Jingle bell jingle bell jingle all the way
Jingle all the way.
สวัสดีปีใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.